สวัสดีครับทุกคนแล้วขอยินดีต้อนรับกลับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนะฮะ ในวันนี้จะเป็น อี พี ที่ สอง ต่อจากคลิปแรกนั่นเองนะครับ นั่นก็คือใครคือคนที่ทำแต้มใน Playoff ได้มากที่สุดนะครับ ของแต่ละแฟรนไชส์หรือว่าของแต่ละทีมนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อกันอีก สิบห้า ทีมนะครับ ว่าจะมีใครกันบ้างนั่นเองนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆนะครับ รวมถึงช่วยสนับสนุน community บาสของพวกเราตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะฮะ ส่วนถ้าใครสนใจเครื่องซีลนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ SN Mark ฮะ เปิดบริการมาแล้วกว่า ยี่สิบสอง ปีครับนะฮะ มีเครื่องซีลให้เลือกหลากหลายชนิดเลยนะครับ แล้วก็มีบริการหลังการขายด้วย ถ้าใครสนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างแล้ว สามารถติดต่อได้เลยนะครับ มาถึงทีมแรกนะครับ นั่นก็คือ Miami Heat ครับ และคนที่เป็นเจ้าแห่งการทำคะแนนใน Playoff นั่นก็คือ D Wade นั่นเองครับ ทำไป สามพันแปดร้อยหกสิบสี่ แต้มนะครับ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกมใน Playoff ที่แกเคยเล่นให้กับ Miami Heat นะครับ ที่ด้านตัวของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น มิสเตอร์ Miami Heat ก็ได้นะ ผมว่าได้ สาม แชมป์กับ Miami ใช่ไหมครับ หลังจากที่ถูก draft เข้ามาเป็นอันดับที่ ห้า ครับ ในปี สองพันสาม ตัวของ D Wade นะครับ พัฒนาการเล่นของแกในเกมรุกขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ แล้วแกก็เป็นคนที่รวดเร็ว cut ดี เป็น slasher ที่ดี เป็นคนข้ามเดือดนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ยเริ่มที่จะยิง สาม แล้วก็ยิง สอง แต้มแม่นโคตรๆ ถ้าใครปลื้มเวดผมว่าทุกคนรู้ดีเนาะ การยิง สอง แต้ม mid range ของแกนี่ก็ถือว่าเดือดพอตัวเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเข้ามาของเลบรอนใช่ไหมแล้วแกก็โอเค แกก็ทำหน้าที่ของแกยังได้ดีเรื่อยๆนะครับ จึงไม่แปลกใจว่า เออทำไมตัวของแกถึงมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับของ Miami Heat ในการทำแต้มใน Playoff เนาะ มาถึงทีมต่อมาครับ อย่าง Milwaukee Bucks ครับ และคนคนนั้นก็คือ Giannis Antetokounmpo นั่นเองนะครับ ทำแต้มไป สองพันสามสิบห้า แต้มครับ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยใน Playoff อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดแปด แต้มต่อเกมในขณะที่เล่นให้กับ Milwaukee Bucks นะครับ โอเคแหละ แกอาจจะยิงไม่ได้แบบ โอ้โห เก่งกาจอะไรขนาดนั้นนะครับ ในการเป็น shooter ถูกไหม แต่ว่ามันไม่ใช่อุปสรรคสำหรับยานิสในการทำแต้มเลยครับนะฮะ เพราะว่าการ drive ของแกมี skill เลี้ยงที่เหมือนการ์ดนะฮะ นู่นนี่นั่นการข้ามที่เดือดดาลด้วยความสูงเท่านี้ บ้าแล้วครับ ผมพูดเลยว่าคนคนนี้คืออะมนุษย์คนหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเมื่อแกได้ข้ามเข้าไปเนี่ย เรียกได้ว่าแทบจะเป็น automatic score เลยก็คือแทบจะใส่สกอร์ได้เลยนะครับ อันนี้จริงๆเนี่ยถือว่ายานิสเดือดมากนะครับ แล้วถ้าถามว่าแกข้ามผ่านใครมาก็ต้องนี่ครับ ทางด้านของคารีมอับดุลจับบาครับ ที่ทำไปเพียงแค่ หนึ่งพั พันหกร้อยเก้าสิบสอง แต้มใน Playoff เท่านั้นเองนะครับ มาถึงทีมถัดมาครับ นั่นก็คือ Minnesota Timberwolves ครับ และคนคนนี้นั่นเองครับ The Big Ticket ครับ Kevin Garnett ฮะทำไป หนึ่งพันสี่สิบเก้า แต้มนะครับ ทั้งหมดในขณะที่แกเล่นอยู่กับ Timberwolves ใน Playoff นะครับ หรือว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยก็คือ ยี่สิบสองจุดสาม แต้มนั่นเองนะครับ ทางด้านของ Kevin Garnett เนี่ยเล่น Playoff ให้กับ Wolves ไป สี่สิบเจ็ด เกมนะครับ แล้วก็ทำแต้มเกิน หนึ่งพัน ไปแล้วเรียบร้อยก็ถือว่าโหดพอตัวนะครับ ทางด้านของ เค จี เนี่ยในตอนนั้นอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่มากแต่ว่าแกเป็น two-way player ที่มีคุณภาพจัดๆนะครับ ทั้งความดุดันนะครับ ความ aggressive รวมถึงการยิง mid range ของแกนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้มีการยิง สาม แต้มให้เราเห็นมากนักนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าความสม่ำเสมอในการทำแต้มของแกเนี่ย ถือว่าเดือดดาลมากๆ นี่เป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเสียดายมากๆที่ไม่ทันตอนเขา peak ๆหรือว่าแบบเล่นในตอนนั้นแล้วผมจะได้ดูสดๆอะนะครับ ทีนี้ถ้าใครๆหลายถามคนถามว่าเอ้ย ใครล่ะที่จะเป็นคนถัดไปที่จะแซงได้ ก็อาจจะนึกถึงคาวทาวแล้วก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องรอดูแหละครับว่าเขาทั้งสองจะขึ้นไปแซงทางด้านของเควินการ์เน็ตคนนี้ได้หรือเปล่า แฟรนไชส์ถัดมานะครับ นั่นก็คือ New Orleans Pelicans ครับ และผมให้ทุกคนคิดครับว่าทีมนี้คือใครฮะ ไม่ใช่แอนโทนีเดวิสนะครับ ทีมทีมนี้นะครับคือคริสพอลใช่ครับคริสพอลอีกแล้ว ถ้าใครได้ดูภาคแรกมาแล้วเนี่ย จะพบว่าคริสพอลเนี่ยเอาของ แอล เอ Clipper ไปแล้วถูกไหม ในตอนนี้เขาก็เป็นตัวท็อปในการทำคะแนนใน Playoff นะครับของ New Orleans Pelicans ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเป็น New Orleans Hornets นะครับ ตัวของคริสพอลทำแต้มไป ห้าร้อยสี่ แต้มนะครับ มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า แต้มต่อเกมนะครับ คือเอาจริงเนี่ยแค่นี้ผมว่าน่าจะรู้แล้วฮะว่ากิตติศัพท์ของคริสพอลเนี่ยมันเดือดดาลแค่ไหนนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยคริสพอลแกเก่งมากๆแล้วเหมือนกันนะครับ เล่น Playoff ไป ยี่สิบสาม เกมนะครับ ทำแต้มไปเกิน ห้าร้อย แต้มด้วยซ้ำนะครับ สำหรับ เอ ดี เนี่ยครับ แกทำไป สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แต้มใน สิบสาม เกมนะครับ คือในตอนนั้นเนี่ยคริสพอลก็ โอ้โห ถูกยกขึ้นมาพูดถึงหลายครั้งหลายคราครับว่านี่คือ best point guard in เอ็น บี เอ หรือเปล่านะครับ แต่แน่นอนครับ หลังจากที่ดู list นี้เราแทบจะไม่มีคำถามเลยครับว่าแกคือ point guard คนหนึ่งจริงๆนะครับในประวัติศาสตร์ของ เอ็น บี เอ มาถึงแฟรนไชส์ที่ยิ่งใหญ่อย่าง New York Knicks นะครับ คนคนนั้นก็คือ Patrick Ewing นั่นเองครับ ที่ทำไปถึง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด แต้ม แล้วก็มีการทำแต้มค่าเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบจุดหก แต้มต่อเกมนั่นเองใน Playoff นะครับ ตัวของ Patrick Ewing เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เซนเตอร์อีกคนหนึ่งนะครับ ในช่วง prime ของ New York Knicks เลยนะครับ เล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า เกมใน Playoff นะครับ แล้วก็ทำแต้มเกิน สองพันเจ็ดร้อย แต้มไปด้วย ก็ถือว่าเดือดพอตัวเลยนะครับ ทั้งการเล่นใต้แป้นเนาะหรือว่าการทำอย่างอื่นทางด้านของ Patrick Ewing ค่อนข้างทำได้ดีแล้วแกก็มีประสิทธิภาพในการยิงในการทำแต้มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในประวัติศาสตร์ของ New York Knicks ผมไม่แปลกใจครับว่าทำไมทางด้านของ Patrick Ewing ถึงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องการทำสกอร์นะครับให้กับทางด้านของ New York Knicks และมาถึงทีม Oklahoma City Thunder นะครับ คนที่เป็นอันดับหนึ่งเรื่องการทำแต้มใน Playoff นะฮะ นั่นก็คือทางด้านของ Kevin Durant ครับ สองพันหกร้อยยี่สิบ แต้ม แล้วก็ค่าเฉลี่ย ยี่สิบแปดจุดแปด แต้มต่อเกมนะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ย เป็นเวสต์บรูคหรือเปล่านะครับ เวสต์บรูคเนี่ยนะครับ เล่นไป เก้า ซีซั่นนะครับ ให้กับ โอ เค ซี ใน Playoff เนาะทำไป สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แต้มนะครับ ส่วนทางด้านของ เค ดี เนี่ยนะฮะ เล่นไป หก ซีซั่นเท่านั้น แต่ว่าเขาทำแต้มไปถึง สองพันหกร้อยยี่สิบ แต้มนะครับ ก็ถือว่าการทำแต้มของ เค ดี แม่งเดือดมากๆครับ เอาง่ายๆคือแกเดือดจัดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Playoff หรือเป็นอะไรนะฮะ คือเวสต์บรูคผมว่าแกก็โหดมากๆแล้วนะ แต่ว่านี่คือน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่สามารถพูดได้เต็มปากว่า best scorer in เอ็น บี เอ history เลยก็ได้อะนะครับ คืออาจจะมีคนอื่นที่ดีกว่านี้นะ แต่แกเป็นหนึ่งใน top top แล้วอะเพราะฉะนั้นมันมันจึงไม่น่าใช่เรื่องแปลกครับว่าถึงแม้ว่า Kevin Durant จะเล่นน้อยกว่าทางด้านของรัสเซลเวสต์บรูกนะครับ แต่แกเนี่ย แต้มแกเนี่ย มันคงที่มันเยอะมันมีประสิทธิภาพเหลือเกินนะฮะ และมาถึงทีม Orlando Magic ครับ คนที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดใน Playoff นะครับ นั่นก็คือเซนเตอร์คนนี้ครับ Dwight Howard ครับ ทำแต้มไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม แต้มนะครับ ค่าเฉลี่ยคือ สิบเก้าจุดเก้า แต้มต่อเกมนั่นเอง ผมว่าถ้าใครได้ดูช่วง prime Dwight เนี่ย จะไม่มีคำถามเลยครับว่าทำไมแกถึงขึ้นมาเป็น top ของ Orlando Magic ได้ ในปี สองพันเก้า เนี่ย แกเกือบที่จะได้แชมป์แล้วนะครับ เข้าไปชิงกับ Lakers แต่ก็แพ้ไปถูกไหมครับ แล้วตอนที่เขา prime prime เนี่ย โอ้โห จับ dunk เอา hook shot นะครับ เก็บ Offensive Rebound คือแม่งเก่งมากนะครับ เก่งมากจริงๆนะครับ ทีนี้หลายๆคนก็อาจจะถามถึงทางด้านของเซนเตอร์อีกคนครับ เป็นยอดเซนเตอร์เหมือนกันอย่างแชคคิลโอนิลครับ คือแชคคิลก็ทำแต้มได้เยอะนะครับ แค่ไม่เท่าทางด้านของเดอะไวท์แชคคิลเนี่ยอยู่ที่ออร์แลนโดนะครับเอ่อแล้วเล่นเพลย์ออฟกับออร์แลนโดเนี่ยสามซีซั่นทำไป เก้าร้อยสิบเอ็ด แต้มนะครับ ก็ยังน้อยกว่าเดอะไวท์อยู่ดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็ขอ shout out ให้เดอะไวท์ว่าแกเป็นอีกคนหนึ่งที่ถ้าใครทันดูช่วง prime นะฮะ จะบอกเลยว่าเก่งเอี้ยเอี้ยนะครับ แล้วมาถึงเมืองฟิลลี่กันบ้างครับฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ครับ ทางด้านของบุคคลที่เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยครับ คือจูเลียส เออร์วิงนั่นเองนะครับ สามพันแปดสิบแปด แต้มนะครับ ค่าเฉลี่ยคือ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า แต้มต่อเกมนะครับ ทางด้านของจูเลียส เออร์วิงเนี่ยครับ เล่นไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เกมใน Playoff นะครับ ให้กับฟิลลี่นะฮะ ทำแต้มไปเกิน สามพัน แต้มด้วย หลายๆ คนอาจจะนึกถึงการ์ดนะฮะ อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าอเลน ไอเวอร์สันครับ ตัวของไอเวอร์สันเองเนี่ย เล่นไปน้อยกว่าเยอะนะครับ แค่ หกสิบสอง เกมเท่านั้น แต่ว่าก็ทำแต้มไปเยอะนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แต้มหรือ หนึ่งพันเก้าร้อย แต้มเนี่ยแหละนะฮะ ก็ถือว่าเดือดเดือดทั้งคู่แหละฮะ แต่ว่าจูเลียส เออร์วิงครับด้วยการที่เขาเล่นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เกมอะแล้วฝีมือของจูเลียส เออร์วิงอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าเขาคือตำนานคนหนึ่งของ เอ็น บี เอ นะครับ ดรเจครับ การ drive ความ amazing การเข้าไป lay up การเข้าไป dunk มันช่างตื่นตาตื่นใจและช่างมีประสิทธิภาพเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับ คือบุคคลที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟิลลี่นะฮะ ในการทำแต้มใน Playoff เนาะ มาถึง Phoenix Suns กันบ้างครับ และคนที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดใน Playoff สำหรับ Phoenix ก็คือเควิน จอห์นสันครับ สองพันยี่สิบหก แต้ม ค่าเฉลี่ย สิบเก้าจุดสาม แต้มต่อเกม หลายๆ คนคงงงครับว่า เฮ้ย แล้วเซอร์ชาลส์กูล่ะ แล้วสตีฟ เนชล่ะ ไม่ใช่ทั้งสองคนนี้ครับ แต่เป็นเควิน จอห์นสันครับ เป็นการ์ดเกมบุกที่ดีมากๆคนหนึ่งนะครับ รวมถึงมีการส่งที่ดีด้วยนะครับ ตัวของเขาค่อนข้างเร็วแล้วก็มีพลังในการทำแต้มอยู่นะ ตัวของเควิน จอห์นสันเนี่ยครับ มีการยิงที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ยิง สี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ field goal นะ แล้วก็การยิงจาก foul line หรือว่า free throw เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก่งในเรื่องการเอาฟาวล์ มีการ create จาก perimeter นะครับ รวมถึงการ drive เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นพอผมมาดูสรรพคุณแล้วโอ้ ไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมเควิน จอห์นสันถึงขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะครับ ส่วนอันดับที่สองคือสตีฟ เนชนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า แต้มใน Playoff นั่นเอง ทีมถัดมาที่เราจะพูดถึงก็คือ Portland Trail Blazers นะครับ และคนที่เป็นผู้นำในการทำแต้มใน Playoff ก็คือ Clyde Drexler ครับ ทำไป สองพันสิบห้า แต้ม มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ แต้มต่อเกมนั่นเองนะครับ ทางด้านของ Clyde เนี่ยนะครับ โหดมากครับ มีทั้งความ athleticism นะครับ การยิงนะครับ แล้วก็การเล่นการ drive size โอ้ มีเยอะแยะเต็มไปหมดครับ พลังในการทำแต้มของเขาหรือว่า tools เนาะ เครื่องมือในการทำแต้ม สามารถเล่นใน Playoff ได้ถึง เก้าสิบสี่ เกมให้กับ Blazer นะครับ แล้วก็ทำไปมากกว่า สองพัน แต้มเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นนะครับ ก็คือซูเปอร์สตาร์ในตอนนี้ของ Portland Trail Blazers อย่างเดมเนี่ยนะครับ ทำไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต้มใน Playoff ครับ สำหรับ หกสิบเอ็ด นัด ทีนี้แหละครับ ต้องรอดูว่าตัวของเดมเนี่ยจะสามารถแซง Clyde Drexler ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ เวลาทุกอย่างจะเป็นคำตอบให้ทุกคนเองครับ แฟรนไชส์ถัดมาคือ Sacramento Kings ครับ และคนที่เป็นผู้นำคือออสการ์โรเบอร์สันครับ ทำแต้มไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แต้มนะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด แต้มต่อเกมนั่นเองนะฮะ ก็เกือบเกือบ สามสิบ แต้มเลยนะครับ ทางด้านของออสการ์โรเบอร์สันผมว่าหลายๆคนรู้จักแกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแกค่อนข้างโด่งดังเนาะ เป็นตำนานของ เอ็น บี เอ หลายๆคนอาจจะให้แกอยู่ใน top สิบ top สิบห้า ของผู้เล่นเลยก็ว่าได้นะครับ เป็น all round player นะครับ สามารถทำแต้มได้อย่างโหดเลยนะครับ แล้วแกก็เล่น Playoff ให้กับ Kings นะครับ สามสิบเก้า เกมครับ แต่ว่าแต้มเนี่ยเดือดดาลเหลือเกินครับ แต่ไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แต้มถูกไหมนะฮะ ส่วนอันดับที่สองที่ตามมาเนี่ยก็คือตัวของคริสเวบเบอร์นั่นเองนะครับ ทีมถัดมาครับนั่นก็คือ San Antonio Spurs ครับ และคนที่เป็นตัวท็อปเลยนั่นก็คือ The Big Fundamental ครับนะครับ ทิมดันแคนครับ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แต้มครับ ทำค่าเฉลี่ยคือ ยี่สิบจุดหก แต้มต่อเกมนะครับ ตัวของทิมมี่เนี่ยครับ คือเสาหลักแกนหลักของสเปอร์ Dynasty เลยก็ว่าได้ครับ โดยการคุมของเกรกปอปวิชนะครับ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่อยู่ในระดับ top tier ของ NBA ทั้งเดวิดโรบินสัน โทนี่ ปาร์เกอร์ แมนูจิโนบิลี คาวายเลนาร์ดนะครับ อันนี้คือการสร้าง Dynasty ของทางด้านซานแอนโตนิโอสเปอร์ครับ และคนที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่ใครจริงๆครับ มันคือทิมมี่ฮะ แกเล่นในเพลย์ออฟไปถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด นัดนะครับ แล้วการทำแต้มนานาต่างๆเนี่ยคือ consistent มากๆ มีความสม่ำเสมอและมีประสิทธิภาพเหลือเกินนะครับ คือต้องชูนิ้วโป้งให้เลยนะครับ อย่าไปชูนิ้วอื่นนะ ต้องชูนิ้วโป้งนะครับ เพราะฉะนั้น The Big Fundamental ฮะ ไร้ข้อกังขาและไร้ข้อสงสัยครับสำหรับคนคนนี้ มาต่อกันที่แฟรนไชส์ไดโนเสาร์ดีกว่านะครับ Toronto Raptors ครับ และคนที่ถือสถิตินี้ก็คือ Kyle Lowry ครับ ทำไป หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า แต้ม และมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมนั่นเองนะครับ ทางด้านของ Kyle Lowry ครับ โอ้โห มีทั้งการยิง สาม ความ hustle การ dunk in เข้าไปทำแต้มต่างๆ นานาถูกไหมครับ แล้วแกก็ได้ pair หรือว่าจับคู่กับ demar darozan แล้วก็ Kawhi Leonard ด้วยนะครับ แกเล่นให้กับทางด้านของ Raptor เนี่ยครับใน Playoff นะอยู่ เจ็ด ซีซั่นนะครับเนาะแล้วก็ถ้าใครถามว่า เฮ้ย แล้ว demar darozan ล่ะ เดมานะครับได้เข้า Playoff กับ Raptor นะครับแค่ ห้า ซีซั่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดมาทำไปเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แต้มเท่านั้นก็จะน้อยกว่า Kyle Lowry นั่นเองนะครับแต่เท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่า Kyle Lowry จะเป็นคนที่แฟนๆเมือง Raptor ค่อนข้างรักมากอยู่เหมือนกันนะฮะ สำหรับแฟรนไชส์ต่อมาก็คือเสียงดนตรีอันไพเราะฮะ ยูทาห์แจ๊สครับ และคนคนนั้นไม่ใช่จอห์นสต็อกตันนะครับ แต่ว่านี่เลยครับ คาร์ลมาโลนครับ โอ้โห คนคนนี้กิตติศัพท์ในการทำแต้มเนี่ย ร้ายเหลือฮะ โอ้โห แบบเดือดมากๆจริงๆนะ ตัวของคาร์มาโลนทำไปถึง สี่พันห้าร้อยสิบเก้า แต้มนะครับ แล้วก็มีแต้มต่อเกมอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม แต้มต่อเกมนั่นเองนะครับสำหรับตัวของคาร์มาโลนนะฮะ คือไม่น่าแปลกใจครับ ตัวของเขาจับคู่กับทางด้านของสต็อกตัน สต็อกตันจ่ายมาโลนทำ สต็อกตันจ่ายมาโลนทำ วนอย่างเงี้ยไปครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เกมครับใน Playoff นะฮะ แล้วก็ถ้าใครถามว่าจอห์นสต็อกตันทำได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือเล่น Playoff ไป หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เกมนะครับทำไป สองพันสี่ร้อยสามสิบหก แต้มนั่นเองนะครับ คือมาโลนแกเป็น powerhouse ครับ เรียกว่าเป็นคนทำแต้มที่ยังไงก็เรียกได้ว่าเดือดมากมากเกือบจะที่สุดคนหนึ่งของลีก NBA ไปแล้วอะเนาะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ เขาอยู่ใน third all time regular season ในเรื่องแต้มนะ ก็คืออยู่อันดับ สาม ในการทำแต้มในช่วง regular season นะครับ การที่แกมาอยู่ตรงนี้ครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะแล้วก็สมควรมากๆแล้วล่ะครับ แล้วมาถึงแฟรนไชส์สุดท้ายครับสำหรับซีรีส์นี้เนาะสองตอน Washington Wizards ครับ และคนที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดใน Playoff ก็คือ Elvin Hayes ครับทำไป หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต้มเกือบเกือบจะ สองพัน แต้มนะครับ แล้วก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม แต้มต่อเกมนั่นเองครับสำหรับเอลวินเฮสเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน big man ในรุ่นของเขานะที่น่าจะติด top เลยอะนะครับ เป็นตัว top top เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตำนานของวิสาจะมีอ่าเวสอันเซลอยู่ด้วยใช่ไหมทางด้านของ Fadeaway World เนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าเฮ้ยเอลวินเฮสเนี่ยก็มีการถกเถียงกันเหมือนกันว่ากับเวสอันเซลใครดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าพอเหมาะพอควรเลยครับสำหรับเอลวินเฮสที่ทำได้ขนาดนี้เนาะ แล้วก็จบกันไปแล้วครับสำหรับผู้ที่ทำแต้มใน Playoff ได้มากที่สุดของแต่ละแฟรนไชส์นะครับ ย้ำนะครับว่าของแต่ละแฟรนไชส์เท่านั้น ถ้าใครย้ายไปก็ไม่รวมเนาะจะรวมแค่แบบอ่ะทีมนี้ก็ทีมนี้นะครับ เล่นทีมอื่นก็โอเคไม่นับนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เรากันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ